พอส่ลาสายที่ตัวตะผู้วเดกวาเดสัยอายุละพอยู่นอยยังไม่เลียาบานเชนตาลีซีลไม่นก็ปยาพลผ้ส่งผู้มาซียาูยังไมเกลบยาเนาะปีออลลพลติงลองานนาะบาเชนตาวดาลีตมุ่งกลาอภัยอยู่ยีพูบอ่เนนนยังม่ลบยาพลลอน้าอย่ลูผู้ส่งผู้เดนนาะเจนาะ เมื่อปศิลเลใจบุเยดที่สุดต่ผู้แวะเสกูพ่อออกเลบาราทอไอซ่าดิทอไอซ่าดาอีลองละเจรออีนี้เอกูพ่อออาท้องเตชาละจงนอนอย่าบุณเณรอยู่ซีละเดีย่าบ่าวอมศศิลเลใจบุลำไม่อยาใดข้าน้องบ่าวโอลันนิงละคุ้ยศิลสัยเนี่ยเมื่อบ่าวโอเมศศิลเลใจบุต้องมุ่งแกลน้องก่อนหนิงกันนี่อภัยน้องจุลลองโอเล่ที่ขูศิลสัยเนี่ยที่ขูลันนิงละคุ้ยน้องไม่อยาใดข้าน้องเนี่ยเอาไว้มาพี่ลองหาเมศศิลเลใจบุหาไม่ นี่ไม่นาน l o งก้าไดจะบมมาป่ลองเหอหไม่นาน l ล n g พี่ไมโยดูเอวุ้งกุลงรูเหอเขควายเหออกองเรอจะอุงวเวพี่ไม่ใช่พลีดูเอาไว้อังสีอาพี่ลองเหอสีเลยดูกีเลกีอยาทิะูตะพูเวทั้งโองอยู่่าเก็บะลรกวาดีไซนเนาะอนโนนเนี่ยยากิตดตะูเวเต็กพี่มาเสียดูยลบยาด้ลนเนาะสกอบากควาดีไซน์